สวัสดีนะคะเพื่อนๆเจอกันแหมแล้วนะคะ วันนี้เรามีวัตถุดิบเป็นลองกองนะคะ ช่วงนี้ผลไม้ตามฤดูกาลเราคือลองกองออกเยอะมากนะคะ แล้วเราได้มากินเปล่าๆก็เบื่อแล้วนะคะ วันนี้เราจะเอามายำกันนะคะ แล้วลองกองของเรานี้ชิมดูแล้วมีรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ อมส้มอมหวานกับเมืองของเรานะคะ แล้วเราแกะเปลือกเรียบร้อยแล้วเราจะเอามายำกันไปยำกันเลยนะคะ เราก็จะแปลงน้ำยำกันนะคะ ตอนนี้เราจะใส่ น้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาลไป2ช้อนเลย เราใส่ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็มาชิมรสชาติแหมกำว่าเราควรจะเติมอะไรอย่างไปหรือเปล่านะคะ เพราะว่าอันนี้มันมีรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆอยู่แล้วนะคะ แล้วเราก็จะใส่ น้ำฮานะคะ ใส่น้ำฮาไปหน่อย นี่ เราจะเอาความนัว นี่ ใส่น้ำฮาไป2ช้อนเลย นี่ค่ะ แล้วก็น้ำป๋า นี่ ใส่น้ำป๋าสัก1ช้อน นี่ เดี๋ยวเราก็มาจิ้มเนาะ แล้วเราก็ ทำให้ละลายนะคะ น้ำตาล น้ำป๋า น้ำฮานี่ละลายใส่กัน โอ้ นี่ <coughs> ทนฟังเสียง น้ำตาลทรายหน่อยนะคะ มันละลายละลายละลายก่อน โอ้โห แป๊บเดียวแป๊บเดียว นี่ บีบมะนาวเล็กน้อยนะคะเพื่อน นี่ น้ำยำเนาะค่ะ ก็จะมีเปรี้ยว มีหวาน มีเค็ม มีเผ็ดอยู่ในนี้นะคะ ใส่น้ำตาลไป เอ้ย ใส่มะนาวไป2กลีบก่อนนะคะ แล้วก็ คน คนให้น้ำตาลน้ำปลาละลาย นี่ กลิ่นน้ำฮานี่คือหอมขนาดเลยเตอะ โอ้ จังหวะนี้นะคะ จังหวะนี้ ใส่พ พริกลงไป นี่ วันนี้ใจ๊พริกแดงจินดานะคะ พริกแดงจินดาเพิ่มความเผ็ดลงไป นี่ ชิมรสชาติดูก่อนว่า เฮาชอบหรือเปล่า รสชาตินี้ ขอหวานแหมหน้อยนึ่งนะคะ อันนี้ก็กะเอานะคะเพื่อนๆ ขอหวานอีกหน่อย นี่ แล้วก็ใส่หอมแดงนะคะ หอมแดงซอย ใส่เข้าไป นี่ ใส่มะเขือส้มเข้าไป วันนี้เป็นมะเขือส้มราชินีนะคะ แล้วก็คน คน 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 โอ้โห กลิ่นน้ำยำนี่คือสุดยอดมาก ใส่ผักชีใบเลื่อยไปนะคะ แล้วก็ใบหอมซอย นี่ อันนี้ไว้ตกแต่งหน่อยนึง ใส่ คน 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 นี่ คนหื้อเข้ากั๋น ชิมรสชาติแหมรอบนึ่ง โอเคแล้ว นี่ เรามีวัตถุดิบลับนะคะ เป็นกุ้งแห้ง นี่ กุ้งแห้ง กุ้งแดงนี่นะคะ ใส่เข้าไปเลย โอ้โห สีสันนี่คือ จัดจ้านมากอะ โอ้โห นี่ รสชาติโอเคแล้วบ่ เฮาก็ใส่ลองกองของเฮานี่นะคะ ลงไป โย่ นี่ แล้วเราก็คน คนบ่ต้องคนแฮงนะคะ เดี๋ยวลองกองเฮาจะแหลวหมดนะคะ คน คน หื้อน้ำยำนี่มันคลุกเคล้ากับลองกองตรงนี้นะคะ นี่ โอ้ น่ากินก็น่ากินมากๆ เลย ว้าย ตึงกลิ่น ตึงสีสัน ตอนนี้คลุกเคล้าเข้ากั๋นไป เฮาคิดว่าเข้ากั๋นดีแล้วบ่ ดีแล้วบ่ เฮามีนี่นะคะ เปิ้นฮ้องว่าถั่วดินกอบแก้ว เนี่ย ใส่ไปเล็กน้อยก่อน ใส่ไปเล็กน้อยก่อน โอ้ย ออกมาเล็กน้อยก่อนนะคะ นี่ โขลกลงไปแล้วก็คนแบบนี้ นี่ น่ากินเลยทีเดียว มาเรียบร้อยแล้วเราก็ตักใส่จานเลย เสิร์ฟ ว้าว ว้าว เทเลย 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 นี่ใครกินลองกองใกล้ๆนะคะ ลองเอามายำแบบนี้ดูนะคะ โอ้โห แล้วเราก็ โรยหอมต้นหอมของเราลงไป แล้วเราก็โรยถั่วกรอบแก้วของเราลงไปอีกหน่อย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับยำลองกองของเฮา ว้าว น่ากินก็ค่ะ นี่ ช่วงนี้หาลองกองง่ายมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆสนใจเอาไปทำก็ลองเอาไปทำดูนะคะ คืออร่อยมาก เด็ดอิตนา คลิปนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ